สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการจับคู่เหรียญ tttB กันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ กดตรงนี้ครับ ต่อไปครับ กดตรงที่คำ Verify
Hot or cold,
เปลี่ยนเป็น Community นะ ครับ
and I got no control over which side of you I'm getting, babe.
เสร็จแล้วกด ตรงนี้ครับ
You keep me guessing.
จะขึ้นมาหน้า Search นะครับ ให้เรา search ชื่อเหรียญ ของเราครับ
You have me on my toes, wondering if you wanna stay or go.
เสร็จแล้วนะครับ
Disturbingly uncertain, and it's got me stressing.
ก็จะขึ้น มา เหรียญที่จับคู่กับเหรียญ tttB ของเรานะครับ
If you
ก็จะขึ้นมามากมายเลยครับ แค่นี้ก็สามารถเข้าไปทำการซื้อขายหรือว่าเทรดเหรียญกันได้แล้วครับ ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับสำหรับการจับคู่เหรียญ tttB ของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Baby, won't you let me know if you still want me? Don't ever let me go.